ค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกน้องก็ทานผักสลัดทานผักต่างๆ เวจเทเบิลอิ่มแล้วนะคะ แล้วน้องก็มาดื่มน้ำที่ถาดน้อยๆที่เติมน้ำไว้ให้นะคะ น้ำหกแล้วนะ เห็นไหมต้องมาเติมให้ใหม่อีกอะ อืม ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ผักนี้น้องก็จะไต่วนกินทั้งวันนะคะ ยันเย็นนะ เพราะว่าผักนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ อืม อิ่มแล้วหรอ กำลังกินน้ำอยู่เด้อ อืม สัตว์โลกน่ารักค่ะ ตัวน้อยๆ น่ารักมากมาย ค่ะ มาดู ความน่ารักของน้องเต่า <laughs> ขาเขาลอยพื้นหรือเปล่า เขาลงไม่ได้เปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยว เดี๋ยวชนิสลาลองจับ จับเขาขยับนะคะ นี่ไม่แน่ใจ เห็นเขาขาลอยๆอ่ะ ขาเขาสั้นด้วยอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่มันสูงเนาะ น้องลงไม่ได้ หรือว่าขึ้นไม่ได้ นี่ไม่แน่ใจอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาน้ำมาเติมให้นะ อืม ดื่มน้ำหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมให้นะ หลบนะ จะเอาน้ำมาเติมให้ เดี๋ยวเปียก ล้างถาดให้สะอาดค่ะ โอ้ย เฮ้ย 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 เต่านะไม่ใช่ปลา ไม่ต้องน้ำเยอะ <laughs> ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะ ค่ะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะมาดื่มน้ำในถาดน้อยนี้เปล่านะ อันนั้นมันเศษผักนะ เดี๋ยวหยิบออกให้น้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เขาดื่มจากพื้นก็ได้แฮะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาแอบดูน้องเต่าดื่มน้ำกันมุมนี้นะคะ เพื่อน อืม ดู เออเออ เขาอยากดื่มน้ำเนาะ เมื่อกี้น้ำหกนะคะ ถาดน้ำหกเนาะ เติมน้ำใส่ถาดให้ใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะขยับ ค่อยๆขยับมาดื่มในนี้เนาะ ตรงพื้นมันก็มีนะน้ำเจิงๆอ่ะ ว่าไง สบายดีไหม อ่ะ น่าจะอิ่มแล้วนะ เดินไปเนาะ How are you doing today? คุยกับเต่าอยู่นะคะ ถ้าเต่าหันกลับมาคุยกับเรานี่แหละค่ะ เพื่อนๆ เป็นเรื่องแน่เลยค่ะ อ่า ตอนนี้เราคุยกับเต่าได้นะคะ แต่ถ้าเต่าหันมาคุยกับเราเมื่อไรนี่แหละ มันไม่ปกติแล้วนะคะ ไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยเดินไปโน่นเลย อืม เดินไปโน่นแล้ว อืม เอาความน่ารักของน้องเต่ามาให้เพื่อนได้รับชมค่ะ เขาก็เดินเล่นอยู่แถวนี้นะคะ ในเวิ้งพื้นที่ของเขานี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการ subscribe กดไลค์กดใจขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปค่ะ เอาเข้าที่เข้าไปพักผ่อนนอน enjoy แล้วเด้อค่ะ relax แล้วเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ